โอเคก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเล่นวันนี้เรามาเล่นเกม Baldi Like Car นะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับผมก็ เอ่อ ชอบรถนะครับผม Baldi ชอบรถนั่นเองนะครับ โอเคเรามาลองมาลองเล่นกันเลยนะ อุ้ยสลับกันนี่หว่า เอายังไงล่ะทีนี้โหมดนี้ก็แล้วกันเนาะ ซึ่ง Baldi เกนะทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นนะเอา โอ้แหกปากเยอะเหลือเกิน โอ้ยน้องอะไรมันเนี่ย หัวล้านเส้นเดียว สุดยอดของขลังขึ้น โอเค ไม่ช่างมันนะครับผม เราก็เก็บหนังสือทั้งครบเจ็ดเล่มนะครับ อ่าสองบวกเจ็ดเท่ากับเก้าครับ อุ้ยทำไมเลขมัน G O O A I S นะ สี่ครับ เก้าครับ นั่นแหละทำไมครูพูดเร็วจังอะ ครูไม่ตอบสักคำเลย ตอบตั้งแต่ข้อแรกแล้ว ดูซิว่า ครูบอดี้ว่าจะพูดเอาพูดอะไรพูดอะไรอย่างนั้นนะ ครูขอบใจที่ให้ตังค์นะไอ้บอดี้ ขอบคุณมาก เออสรุปแปลได้ลบหกครับเจ็ดครับ ตอบสี่สิบสองไป บอดี้โกรธดีแล้ว ได้เวลาเตรียมตัวหนีได้ เอ้า ทำไมเสียงเสียงมันมาท่านหายไปไหนอ่ะ ครูบอดี้หายแล้ว หายแล้วเหรอเนี่ย เอ้า กระโดดครั้งเดียวเหรอ เอ้ายังไงอ่ะ เอ้า กระโดดครั้งเดียวทำไมมันวิ่งเร็ววิ่งวิ่งเร็วอะไรอย่างนั้นอ่ะ เอา อ่าวิธีแรกก็คือเก็บช็อกโกแลตนั่นเองนะครับผม อ่า อุ้ยยังไม่มาสวย อย่างนั้นแหละถุงเท้าอุ้ยตกใจหมด โอ้โห ยืนชี้นิ้วชี้ด้วยนะประเด็น เอ้า โอ้โหเดี๋ยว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 ชิบหายละเบลดี้ขี่รถมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแล้วไงจังหวะนี้ หนีให้ทันครับอุ้ยบูลลี่โอ้โหมาขวางทาง เฮ้ยขนมเล่เหรออ๋อ อ๋อเพิ่มอีเจลลี่นั่นเองครับมีเจลลี่ ลบสามครับผมลบสี่ไป มั่วไปนี่ไง โอเคนะครับผม ก็เตรียม หาหนังสือครบเจ็ดเล่มนะครับ ชิบหายแล้วไอเด็กกระโดดเชือกโอ้มันมาแล้ววิว นั่นแหละ โอ้โหวิ่งเร็วอะไรขนาดนั้นอ่ะ เก็บโซดาครับผม มีเงินอยู่ซื้อเลย รีบซื้อครับ รีบซื้อครับ จังหวะนี้รีบซื้อ รีบซื้อ ชิปโอ มันจะมาเล่นอะไรตอนนี้เนี่ย โอเค โอ้โห วิ่งซะเร็วเลย โอเค รีบวิ่งนะครับผม ชิบหายแล้ว ครู baldi มาแล้ว โอ้ย ของเต็ม ทำยังไงดี เก็บแม่งเลย ซุปช็อกโกแลตปึ๊ด นี่ กุญแจเดี๋ยวทีหลัง กุญแจเดี๋ยวทีหลังนะผู้ชมนะ กุญแจเดี๋ยวทีหลังนะ ไอ้บูดี้มันแม่งชอบขวางทางว่ะ อุ้ยเสียโดนครูใหญ่มากเลย ลืมมองด้านหลัง ลบห้าครับ ลบห้าเหมือนกัน มั่วเลยครับ นี่ไง น่า เตรียมพร้อมหนีหาสมุดให้ครบนะครับ วิ่ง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  โอ้ย โอ้ย กันไกลกันไกลกันไกล เออ กินก่อน ค่อยเอากรรไกรนะครับ ทำไมกรรไกรมันละลายอย่างนั้นอ่ะ โอเค มันยังไม่มาใช่ไหม มันยังไม่มาใช่ไหม ยังไม่มา สวย มันยังไม่มา โอเค ห้าครับ แปด มั่ว เออ มันคิดเลขซะเละซะนานเลยวิ โอ้ โอเค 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 เฮ้ย ตัดไป นี่ เอ้า เฮ้ย ทำไมตัวมันน้ำน้ำเงินอย่างนั้นอ่ะ เฮ้ย คุยใหญ่ คุยใหญ่ คุยใหญ่ไม่ได้วิ่งจ้า ไม่ได้วิ่งจ้า ไม่ได้วิ่ง เอากุญแจก่อนเลยแล้วกันนะ เผื่อคุยใหญ่มันจะจับผมนะฮะ เออ ไอ้คิดจับได้เหรอ ฉันมีกุญแจนะจ๊ะ บอกไว้ก่อนเลย บอกเลย เอ้ย เดี๋ยว อื้อหือ อะไรวะเนี่ย โอ้โห ไม่โผล่มาตกใจหมดเลย เดี๋ยวขออีกรอบหน่อยนะ โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเอามาอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมแพ้เพราะว่าครูบอดี้มันรอดักตรงโรงอาหาร โอ้ย เสียดาย เสียดาย เอาใหม่ เอาใหม่นะฮะ จะรอดไหมเนี่ยวันเนี้ย โอ้โห เอ้ยเนาะมันมาตลอดเลยนะเนี่ย มันมาตลอดเลยอะ โอ้ยคุยใหญ่คุยใหญ่คุยใหญ่ก็วิ่งละก็วิ่งละ เฮ้ยอะไรของมันวะ เก็บช็อกโกแลตก่อนนะ ด่วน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 เลย เฮ้ยมันวิ่งเร็วอะไรขนาดนั้น โอ้ย เบื่อแล้วเนี่ย ไม่ได้วิ่ง ไม่ได้วิ่ง โอเค ไปเลย ไปต่อ ไปต่อ โอ้โห มันรอดักตั้งแต่แรกเลยอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งหนีก่อน โอ้โห มาแม่งซะเร็วเลย มัน มันเหมือนเฟิร์กไพเลยอ่ะ ชิบหายแล้ว ซาไป ไม่ได้แดกหรอกไม่ได้แดกหรอก ชิบเป่งละ โอ้เก็บเงินก่อนเก็บเงินก่อนชิบหายแล้วชิบหายโอ้โห baldi มันมาเร็วเกินเร็วมาทั้งผู้ใหญ่ด้วยโอ้โหอี เนาะ มันรอดักเรานั้นเอวกูบิดกูบิด สิบเอ็ดครับ สิบสองมั่วเลยครับจังหวะนี้รีบรีบเลยนะฮะรีบเลยนะฮะ เดี๋ยวมันชิบหายหมดแล้ว baldi มันรอเออเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยว spinner พ่อ โอเคก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับผมบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม จุ๊บจุ๊บ